วิธีป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ การจัดการโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ควรพิจารณาปริมาณและคุณภาพของโปรตีน พลังงานที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย อาหารเสริมทางการแพทย์ เลือกอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 มีวิตามินดี และโปรไบโอติกค่ะ นอกจากการให้โภชนะบำบัดแล้ว ควรส่งเสริมให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะทุพโภชนาการ หรือมีความเสี่ยงต่อภาวะทุพโภชนาการ ออกกำลังกายเพื่อรักษาหรือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และการทำงานของร่างกาย การออกกำลังกายแบบแรงต้านสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อได้ โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. Isotonic Exercise เป็นการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านคงที่ โดยแรงที่กระทำต่อกล้ามเนื้อจะเปลี่ยนไปตามความเร็ว มุมข้อต่อ และความยาวของกล้ามเนื้อ เช่น การยกดัมเบล การออกกำลังกายแบบใช้รอกยกน้ำหนัก Squat Lunge หรือท่า lunge 2. Isokinetic Exercise เป็นการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน โดยใช้เครื่องมือที่สามารถควบคุมให้มีความเร็วของการเคลื่อนไหวคงที่ แต่แรงต้านปรับเปลี่ยนได้ เช่น การเดินหรือวิ่งบนลู่วิ่ง หรือการออกกำลังกายแบบใช้เครื่องปั่นจักรยาน การตรวจวัดมวลกล้ามเนื้อสามารถทำได้หลายวิธี หนึ่งในนั้นคือการตรวจวัดองค์ประกอบร่างกาย ด้วยวิธี Bioelectrical Impedance Analysis หรือ BIA เพื่อให้ทราบถึงระดับมวลกล้ามเนื้อในร่างกาย รวมถึงปริมาณไขมัน แร่ธาตุในกระดูก และน้ำในร่างกาย หากสนใจตรวจวัดองค์ประกอบร่างกาย สามารถสแกน QR Code ที่แสดงอยู่ได้เลยค่ะ